สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Beam HO Scale คลิปนี้ก็จะพามาดูโมเดล herpa ที่ผมได้เก็บสะสมเอาไว้นะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตโมเดลไปในตัวนะครับ เพราะว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีโมเดลที่ผมได้ขายไปนะ แล้วก็รับเข้ามาเพิ่มใหม่นะ คันไหนที่ผมได้เคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ ผมก็จะไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันเนาะก็คือตามไปดูในคลิปเก่าได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูโมเดลที่ผมรับเข้ามาใหม่นะ ก็จะให้ดูภาพรวมก่อนแล้วกันเนาะ ก็เริ่มจากซ้ายมือนะครับ จะเป็นสายรถตู้สินค้า เห็นไหมครับ สายรถตู้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเมิร์ดมีรถ TAL นะ แล้วก็มี ECS นะครับ European Container นะ ด้านหน้าก็จะเป็น สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นรถหางพ่วงชานต่ำนะ อันนี้ก็จะไว้เล่นกับพวกโคมัสุนะ โคมัสุผมก็จะมีอยู่ 6 คันนะครับ จริงๆมันมีรุ่นใหม่กว่านี้นะ แต่ผมไม่ได้ตามเก็บนะ ต่อมานะครับ ด้านนี้นะ เราก็มาดูบ้าง ฝั่งนี้เนี่ยผมจะเก็บพวกรถ dealer นะครับ คันที่ผมได้รับเข้ามาใหม่เนี่ย อันนี้รู้สึกจะไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นรถสแกนเนียเป็นหัวลาก อันนี้ไม่ใช่ dealer คันที่ผมรับเข้ามาใหม่จะเป็นคันนี้ จะเป็นรถ dump 10 ล้อของแมนนะครับ อันนี้ก็เป็นแมน TGA นะ ความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ย ตัวแชสซีของเขานะครับ แชสซีเขาจะเป็นเหล็กหล่อนะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ น้ำหนักเยอะดี ถือว่าจับแล้วโอเคเลยแหละ คันนี้นะครับ ต่อมานะ เรามาดูกัน อันนี้รถขยะก็เคยบอกไปแล้วนะครับ เคยให้ดูในคลิปก่อนๆ อันนี้เป็นรถแมนตัวใหม่นะ อันนี้ก็ เป็นแมน TGS Double N นะครับ อันนี้ค่าตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ 2 ใบเทาไม่อยู่นะสำหรับคันนี้รู้ไม่รวมค่าภาษีแล้วก็ถือว่าคุ้มราคานะครับ ราคาเขาก็อยู่ใน rate นี้นะ รถ dealer ต่อมานะ ก็จะเป็นคันนี้ อันนี้เป็นแมน TGS Euro 6 นะครับ เป็นแมนตัวเก่านะ อันนี้ก็เคยรีวิวไปให้ดูแล้วเช่นกัน นะครับ จะค่อยๆหยิบไล่ให้ดูทีละคันแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นแมน B&W นะครับ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะ รถ dealer เนี่ยส่วนมากผมจะมีเก็บแต่ของแมน ต่อมาอันนี้ก็รถ dealer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ dump นะครับ เป็นรถแมน TGX Euro 5 นะ อันนี้เป็นรถ dealer ก็ถือว่าแต่งสวยจากโรงงานเลยครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยก็จะยก dump เทท้ายได้นะ มีฝาปิดมีอะไรมาให้นะครับสำหรับคันนี้ก็ได้มาในราคาที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ก็อยู่ประมาณพันนิดๆสำหรับคันนี้ที่ผมได้มานะครับสำหรับรถ dealer ราคา1,000ก็ถือว่าไม่แพงนะในความคิดผมเพราะว่ามันตามเก็บได้ค่อนข้างยาก โอเคครับ ต่อมานะ เป็นรถ dealer สแกนเนียนะ อันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นแบบข้างในรูปนะ อันนี้ผมขอไม่แกะกล่องแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีอีกมือนึงไปแกะ เดี๋ยวผมขอเรียงรถ dealer ไว้ก่อน ถามว่าทำไมผมถึงเรียงแล้วปิดเข้าไปที่ฝาตู้นะครับ ก็คือผมไม่ให้รถพวกนี้มันโดนแสงนะ เพราะว่าเห็นไหมข้างในตู้ผมจะมีแสง จะมีโคมไฟติดเอาไว้นะเป็นไฟดวงเล็กๆนะ ก็คือถ้าเกิดโมเดล herpa เนี่ยมันโดนแสงโดนอะไรอย่างเงี้ยตัวพลาสติกนะครับ สีมันจะเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดเราต้องการจะ save เขาเนี่ยก็ อย่าให้โดนแสงครับ เก็บเอาไว้ดีๆนะ หันเข้าฝากำแพงตู้ไป ต่อมานะครับ ผมจะพามาดูอีกช่องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนมากเป็นรถที่ผมซื้อเข้ามาใหม่ มาดูคันนี้กันนะ อันนี้จะเป็นรถ dump เป็นสแกนเนียนะครับ R420 นะ อันนี้ก็จะเป็นแชสซีเหล็กเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตัวแชสซีของเขาจะเป็นสีเทานะ ก็จะเป็นแชสซีเหล็กหล่อนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะ ผมก็เอามาใส่ล้อสีดำเพิ่ม สแกนเนียคันนี้ผ่านไปนะ ต่อมาครับ จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นสแกนเนีย 6x6 เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นหัวลากนะครับ จะเป็นสแกนเนีย R09 นะสำหรับคันนี้นะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สวยดีนะ ก็คือซื้อมาคู่กัน นะครับสำหรับรถคู่นี้เนี่ยก็กว่าจะหามาได้ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเลิกผลิตแล้วแล้วก็หาได้ค่อนข้างยากนะสำหรับสแกนเนีย2คันนี้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้เป็นหาง lowbed สี่เพลานะ อันนี้เป็นหางพ่วงนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อแยกมา ส่วนอันนี้เป็นรถที่ผมได้ส่งไปทำสีนะครับ จะเป็นแมน TGS Double N นะ จะเป็นแมนยูโร6นะครับ แต่อันนี้ผมก็ส่งให้น้องเขาทำสีนะ ก็ไปจ้างเขาทำนะครับ ติด decal ติดอะไรก็ถือว่าสวยงามดี สำหรับคันนี้นะ จริง ๆ มันมีพ่วง dump อีก แต่ว่าไอตัวกระบะ dump ที่ทำมากับคันนี้คู่กันเนี่ย น้องเขาทำสีแล้วมันเหมือนกับมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ผมก็เลย กำลังแก้ไขกำลังขัดทำสีใหม่อยู่ในส่วนของตัวกระบะอีกอันหนึ่งก็เลย เอามาคู่กับหาง lowbed อันนี้นะครับ ต่อมานะ เรามาดูข้างในกัน อันนี้จะเป็นรถกระเช้านะ อันนี้ก็เคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้ว เป็น Actor MP1 นะครับ เป็นสายดับเพลิงนะ สายดับเพลิงก็มีไม่กี่คัน ผมเก็บไม่ค่อยได้เก็บสายดับเพลิงเท่าไหร่ ต่อมาครับ จะเป็นคันนี้ อันนี้ก็จะแปลกแบกแนวนิดนึง จะเป็นรถสแกนเนียนะครับ อันนี้ผมตั้งใจให้เป็นพวกรถกู้ภัยนั่นแหละนะ ด้านหลังก็จะเป็น hook lift แล้วก็จะมีเครนติดนะครับ แชสซีจะเป็นแชสซี 12 ล้อของ Volvo จะไม่ใช่สแกนเนียนะ เราก็แค่ทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์เข้าไปนะครับ เราก็จะได้รถสแกนเนียแล้ว ก็ถือว่าสวยดีนะครับ คันนี้ก็ซื้อหลาย ๆ ชิ้นมารวมกันนะ ก็หมดค่าอะไหล่ไปหลายตังค์อยู่นะครับ คิดจะเล่นรถประกอบเนี่ย ราคาก็ไม่ถูกนะ ถ้าเกิดของ herpa ต่อมานะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างในต่อ มันอยู่ลึกนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นรถ หัวลาก 12 ล้อนะ หัวลาก4เพลานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ หลาย ๆ คนคงชอบคันนี้นะ เห็นถามผมเข้ามาเยอะ อันนี้จะเป็นรถ Volvo 12 ล้อนะครับ เป็นหัวลาก Volvo FH 750 นะ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ คันนี้นะ ผมก็เอามาแต่งเอามาอะไรจริง ๆ มันเป็นล้อเดิมแหละ เพียงแต่ว่า เอามาใส่ล้อโครเมียมดุมดำเข้าไปก็ถือว่าสวยงามขึ้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ต่อมาครับ คันล่าสุดที่ผมได้ อันนี้จะเป็นรถงานศูนย์แล้ว จะเป็นเบนซ์ Actor MP4 นะครับ อันนี้ก็ เป็นรุ่น limited นะ สังเกตไหมครับ เขาจะ run number ไว้ อันนี้ไม่รู้เห็นบ่นะ Run number ไว้นะครับ ก็จะเหมือนในรูปนะ จะเป็นเบอร์ 255/500 ก็คือว่ารถคันนี้ผลิตขึ้นมาแค่ 500 คันในโลกใบนี้นะครับ ผมได้มาคันที่ 255 ก็ไปประมูลได้มา จริงๆไม่ได้ตั้งใจประมูลนะ ก็คือเราไป bid ทิ้งไว้นะครับ แต่ว่า เราได้นะ ก็เลยต้องจ่ายเงินซื้อเข้ามานะครับ คันนี้ก็ได้มาแบบไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่นะ คันนี้ก็รวมค่าส่งมาแล้วก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ในมุมมองผมได้กล่องอะคริลิกได้ รถงานศูนย์เบนซ์แท้ๆเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมาเรามาดูด้านนี้กัน เดี๋ยวขอเคลียร์รถแมนออกก่อน อันนี้จะเป็นรถรุ่นปีลึกนิดนึง จะเป็น Actor MP1 นะครับ อันนี้ก็ หัวลาก10ล้อนะ 6x4 ลากหางพ่วงชันต่ำ5เพลานะครับ หางพ่วงชันต่ำรุ่นเก่า herpa เนี่ยเขาจะทื่อๆอย่างนี้นะ จะยืดไม่ได้จะปรับอะไรไม่ค่อยได้ ก็เรียบๆดีครับ สวยงามดีนะ ถ้าเกิดใครเล่นรถปีลึกก็น่าเก็บสะสมรุ่นนี้อยู่ คันต่อมานะครับ ผมให้ดู อันนี้เป็นรถ dealer สแกนเนีย เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรถบรรทุกติดเครนนะ ก็ถือว่าสวยงามดี ไอ้แท่งไม้ข้างบนเนี่ยผมไปสั่งเขาทำนะครับ จริงๆมันจะมาเป็นคล้ายๆตู้นะ ตู้สินค้า แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยไปสั่งเขาทำแล้วก็เป็นรถที่แต่งมาแล้วนะ อันนี้ก็หาได้ค่อนข้างยากเลยนะครับ สแกนเนียรุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วนะ กว่าจะได้ก็แต่ละชุดก็ใช้เวลาครับ ผมเก็บสะสมมา herpa ถ้าเกิดจำไม่ผิดก็เล่นมาประมาณ3ปีได้แล้ว กว่าจะได้แต่ละชุดก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะ บางคนเคยถามผม ในราคาไม่กี่ร้อยเนี่ย อันนี้ผมขอ เรียนตามตรงเลยว่าขายให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมได้มาบางชุดก็เป็นพันกว่าแล้วเนี่ย ในราคา300อ่ะคุณจะได้ประมาณพวกอะไหล่ซะมากกว่านะ ถ้าเกิดถามในความคิดเห็นผมนะครับ ต่อมานะ มาดูกัน2ชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นคันเดิมนะครับ จะเป็นรถ แมนนะ เป็นแมน TGX Euro 6 นะครับ เป็นแมน 12 ล้อลากด้วยหางชันต่ำ5เพลาอันนี้ก็เป็นชุดเดิมนะ อันนี้เคยรีวิวไปแล้ว ต่อมานะครับ อันนี้ก็ จะเป็น Volvo 12 ล้อเหมือนกัน Volvo 4 เพลาลากหางชันต่ำ5เพลา อันนี้ก็ได้มาเป็นมือ2นะครับ ผมก็เอามาแต่งเองนะ ใส่ล้อโครเมียม ใส่โหลดบรรทุกเข้าไปก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้เป็น Volvo FH4 นะ ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าแล้ว ปัจจุบันเป็น FH5 แล้วนะครับ โอเคนะ ต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีก ยังไม่หมดนะ ผมหลังๆเนี่ยรับเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยแหละ คันไหนที่ผมเบื่อนะครับ ก็จะลงขายไว้ข้างในเพจ Beam HO Scale นะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ ไปติดตามกันดูได้ครับ ก็คือจะมีรถมาลงเรื่อยๆนะ คันไหนผมเบื่อเล่นเบื่อแล้ว หรือว่าเก็บแล้วอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่ ผมก็จะลงปล่อยไว้ ส่วนคันไหนที่ผมไม่ได้ลงก็ยังไม่ได้ขายนะครับ โอเคครับ ต่อมานะ พามาดูข้างนอกตู้กันบ้างนะ มันมีค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นรถ dealer เบนซ์เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็น Actor MP1 นะ ก็แต่งมาหมดแล้ว ล้อโครเมียมมาจากโรงงาน herpa เลยนะครับ ถือว่าสวยดีนะ เป็นรถตู้สินค้า มีกล่องมีอะไรให้หมดนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะ กล่องจะพิเศษกว่าทั่วไปนะ ถ้าเกิดเราเทียบ กับรุ่นธรรมดาของเขาเห็นขนาดกล่องไหมครับ มันคนละอย่างกันเลยนะ ต่อมาครับก็จะเป็นรถ Dunlop Dunlop ผมก็เคยรีวิวไปแล้วก็ดูผ่านๆแล้วกันเนาะ ผมมีเป็นรถตู้สินค้านะครับ แล้วก็ รถดัมอันนี้จะเป็น Dunlop Edition จะเป็น MAN TGA นะครับ ปีจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะ แต่ตัวกล่องอะไรเขาก็ทำมาสวยงามดีนะครับ ถือว่าโอเคนะสำหรับรถงานกล่องนะครับ รุ่นอาจจะปีลึกนิดนึงนะ อาจจะไม่ค่อยทันสมัย แต่ว่าเนื้องานคุณภาพผมให้เขาผ่านนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็รถเกตนะ เป็น Liebherr PR 734 นะครับ อันนี้ก็มือสอง อันนี้ก็น่าจะได้สัก2ปีแล้วแหละผมเก็บมา ต่อมาเป็นรถเคน Liebherr LTM 1045 อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ รายละเอียดก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน ก็ตอนได้มาน่าจะสัก2ใบเทาหน่อยๆนะครับสำหรับรถเคนคันนี้นะ ก็น้ำหนักดีครับ ตัวชัดซีทหารล่างเขาเนี่ยเป็นเหล็กนะ ต่อมาเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็นของแปลกนิดนึงนะครับ military นะ herpa เขาก็ทำพวกสายทหารออกมา ผมไม่ค่อยได้เก็บนะครับ ส่วนมากสายทหารที่ผมเก็บมันจะเป็นพวก คันใหญ่เลยจะเป็น1:35อันนี้เนี่ยของ herpa ทำออกมาเนี่ยรายละเอียดเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่มีข้อสังเกตก็คือไอ้พวก track ตีนตะขาบพวกเนี้ยล้อ พวกนี้นะครับมันขยับไม่ได้ คือถ้าเกิดซื้อมาเล่นเนี่ย ผมไม่แนะนำนะ คือถ้าเกิดเอาไปตั้งโชว์หรือว่าเอาไปใส่กับพวกไอ้ รถ หัวลากที่เป็นหางชันต่ำน่าจะดูเข้าท่ากว่าสำหรับรถถัง herpa นะครับรายละเอียดเขาก็เรียบๆดีนะ ตัวกล่องก็ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง ต่อมานะครับก็เหลืออยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ Pocket Stroller นะครับ รถบรรทุกสารเคมีนะ ต่อมาก็เป็นคันนี้จะเป็น Benz Antos นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อเข้ามาใหม่ได้ไม่กี่เดือนนะ อันนี้ก็สวยดีครับ เป็นรถ กระบะบรรทุกนะ ข้างหลังเนี่ยไอ้ตรง Antos เนี่ยมันเป็นถ้าของจริงมันจะเป็นผ้าใบ อันนี้เขาทำมาเป็นพลาสติกก็จะสามารถถอดมาเป็นตัวกระบะเปล่าได้นะสำหรับอันนี้ก็ระบุรุ่นไม่ชัดเจนครับ เป็น Mercedes-Benz นะ ติดตาโลโก้ไว้เรียบร้อยนะครับ รถ dealer Benz ก็ถือว่าสวยงามดีแต่ราคาค่อนข้างสูง เห็นคันเล็กๆอย่างนี้ก็พันนะครับ ขึ้นหลักพันนะ ต่อมานะครับ พามาดู อันนี้เป็นรถสแกนเนียนะ CRXT อันนี้เป็นรถประกอบนะครับ ผมก็ซื้อพวกชัสซี 6x6 มาซื้อล้อแต่ง นะครับ แล้วก็ตัวหัวเก๋งเนี่ยผมถอดมาจากไอ้คันที่เป็น รถหัวลาก 8 ล้อนะ ผมก็เอามาใส่เป็นหัวลาก 10 ล้อ 6x6 ก็ดูสวยดีนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาเองนะ ส่วนหางดำผมมีอยู่แล้ว ก็เอามารวมชุดกัน ต่อมาก็เป็นคันนี้ อันนี้เป็นหางพ่วงสี่เพลานะครับ อันนี้ก็ลูกเล่นดีล้อเลี้ยวได้ หางยืดได้นะ ผมก็เก็บสะสมอยู่ประมาณนี้ โอเคครับ มาถึงชุดสุดท้ายนะที่ผมจะให้ดูก็อันนี้เลย เพิ่งมาใหม่ๆเลยครับ อันนี้ก็ รถเบนซ์นะ อันนี้จะเป็นเบนซ์แอ็กซอนะครับ ก็ตัวหัวเก๋งจะเล็กนิดนึง ก็ไม่ค่อยเห็นในบ้านเราเนาะ อันนี้ก็คือไปประมูลได้มาเหมือนกัน ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก ก็คือไป bid ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ นอนหลับไปตื่นนึงนะครับ ตื่นขึ้นมา eBay แจ้งมาทางอีเมลผมว่าผมชนะการประมูลนะ ก็เลยต้องจ่ายเงิน seller เขาซื้อมานะครับ รายละเอียดก็ถือว่าใช้ได้ครับ สวยงามดีนะ อาจจะสู้พวกรถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยได้เนี่ยแต่เรื่องเนื้องานก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ herpa นะทำแล้วไม่ค่อยผิดหวังนะ ตัวรถก็ จะเป็นสีม่วงเข้มนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นสีดำนะ มันไม่ใช่พอมาดูจริงๆ มันเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตจากแสงที่มันสะท้อนเนี่ย มันเป็นสีม่วงนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็น่าจะ มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับรถโมเดล herpa นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยผมเก็บอย่างนี้ผมหมดเงินไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็บอกเลยนะก็หลักหมื่นนะครับโมเดล herpa แต่ละชุดเนี่ยถ้าเกิดสั่งจากเยอรมันเนี่ยก็ตีไว้ว่าประมาณชุดละพันได้นะครับยังไงก็ลองไป ลองนับดูนะผมมีกี่คันลองไปคำนวณดูแล้วกันนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินในระดับหนึ่งเนี่ยที่สามารถแลกกับคุณภาพของของได้นะครับสำหรับผมผมยอมจ่ายนะ ก็ยังไงก็ลองไปพิจารณาดูครับสำหรับโมเดล herpa ที่ผมเอามาให้ดูกันนะครับผม สวัสดีครับ